วันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ เรื่องของผู้ประกันตนนะคะ เมื่อติดโควิดแล้วนะคะ เขาต้องหยุดนะคะ หยุดงานไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
การบริหารจัดการ เอ่อ คนติดโควิดก็คือว่าถ้านะคะ ถ้าไม่มีอาการเลย หรืออาการเล็กน้อยเป็นผู้ป่วยโซนเขียวนี่ก็คือว่าอยู่บ้าน สิบ วันแบบนี้นะคะ แล้วสิทธิ์เรื่องของการ
ค่ะ
ขาดรายได้เนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า คือ คืออย่างนี้นะคะ เอ่อ ขอนำเรียน เอ่อ ทีละมาตราดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะสับสน
ค่ะ ค่ะ
อ่า พี่ขอนำเรียนในส่วนของ เอ่อ มาตรา สี่สิบ ก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีผู้ประกันตนมายื่นขอรับสิทธิประโยชน์ในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้ ค่อนข้างเยอะมาก ในอัตราวันละประมาณไม่ต่ำกว่า สามร้อย สามร้อย เคสต่อวันเนาะเสร็จแล้วก็คือจะ
ค่ะ
จะทบทวนว่า อ่า ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ย ซึ่งเป็นกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ย อ่า เมื่อเขาติดเชื้อโควิดนะคะ ติดเชื้อโควิด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแพทย์จะไม่ค่อยให้แอดมิดนอนในโรงพยาบาลแล้ว ก็คือดูอาการแล้วเป็นกลุ่มสีเขียวเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เขาก็แพทย์ก็จะออกไปรับรองแพทย์ให้ แล้วก็ให้ไปดูแลตัวเองที่บ้าน อ่า home isolation อะไรก็ว่าไป อ่า เพราะฉะนั้นในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้ที่สำนักงานประกันสังคมดูแลตรงนี้เนี่ย เอ่อ ผู้ประกันตนคนนั้นก็ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยเนี่ย ก็คืออย่างน้อย สามเดือนในระยะเวลาสี่เดือนก่อนการเจ็บป่วย เขาเหล่านั้นก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนด เช่นสมมติว่าเขาติดเชื้อวันที่ สิบห้า มีนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็แพทย์ให้หยุดวันที่
ค่ะ
สิบหก มีนาถึง สามสิบ มีนา สมมติช่วงเนี้ย สิบหก มีนาถึง สามสิบ มีนาเนี่ย คุณกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบ วันหรือ สิบเอ็ด วันก็แล้วแต่ ทางสำนักงานสังคมเราก็จะ อ่า ผู้ประกันตนต้องมีหน้าที่ยื่นเอกสารหลักฐานนะคะ ก็คือ อ่า แบบฟอร์มคำขอ ใบรับรองแพทย์ฉบับจริงนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร สำเนาบัตรประชาชน ซึ่ง อ่า ถ้าเอกสารครบถ้วน เจ้าหน้าที่สำนักงานสังคมเราก็จะมาตรวจสอบสิทธิ์ของเขาว่าเงินสมทบเขามีไหม ครบสิทธิ์ตามเงื่อนไขไหม
ค่ะ
สมมติว่าเขา เขาติดเชื้อวันที่ สิบห้า มีนา
ค่ะ
เราจะดูเงินสมทบย้อนหลังลงไป สี่ เดือน ก็คือกุมภามกราธันวา พฤศจิกา
อืม
สี่เดือนนี้เขาจะต้องมีเงินสมทบ
อืม
สาม เดือน
อืมค่ะค่ะ
อ่าก็มีต้องมีเงินสมทบ สาม เดือน เช่น อาจจะมีกุมภา เอ่อ มกราฟันหลอไปเดือนนึงก็คือเดือนธันวาไม่มี อ่ะแล้วก็เดือนพฤศจิกาเขาต้องมี
อา อา
อ่า ถ้าสมมติว่าในสี่เดือนเนี้ยเขามีสามเดือน ตรงนี้เนี่ยสำนักงานสังคมเราก็จะจ่ายค่าชดเชยการขาดรายได้ในช่วงที่เขากักตัวอยู่ที่บ้าน สิบ วันนั้นน่ะ วันละ สองร้อย บาท เป็นเวลาสิบ
ค่ะ
วันก็คือ สองพัน บาท
ค่ะ
อ่า การโอนเงินเราจะโอนผ่านบัญชีธนาคาร ถ้าเป็นกรุงไทย ก็สมมติว่าเจ้าหน้าที่อนุมัติช่วงเช้าช่วงเย็นหรือวันรุ่งขึ้นก็จะเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนและแต่ถ้าเป็นออมสินหรือธกสอีกสัก
ค่ะ ค่ะ
สองสาม วันถัดมาก็เงินจะเข้าบัญชีให้
อืม อา
อ่าเนี่ยค่ะคือในส่วนของมาตราสี่สิบแต่มันก็จะมีอีกหลายคน
ค่ะ ค่ะ
อ่ายื่นมาเหมือนกันตอนนี้ค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
ยื่นมาเหมือนกันใบรับรองแพทย์คล้ายๆของเพื่อนอ่าเพื่อนหยุดเราก็ได้หยุดอ่าประมาณนี้นะคะเราก็ได้หยุดไปด้วยเนื่องจากว่าเราก็ติดเชื้อด้วยประมาณนี้แต่บางคนก็ไม่ได้ทบทวนตัวเองว่าในช่วง
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ เดือนก่อนที่เราจะมีการติดเชื้อเนี่ยได้จ่ายเงินมาหรือไม่เขาก็มายื่นยื่นตามปกติเลยค่ะยื่นตามสิทธิ์ที่เขามีปรากฏว่าก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้เนื่องจากว่าเงินสมทบไม่ครบตามเงื่อนไข
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าพอไม่ครบตามเงื่อนไขก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจสอบทุกเคสที่ผู้ประกันตนมายื่นที่สำนักงานนะคะก็เราก็จะมาตรวจสอบแล้วเราก็จะวินิจฉัยในระบบว่าเคสนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์เนื่องจากว่าเงินสมทบไม่ครบถ้วนอ่าค่ะซึ่ง
อา
ตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งติดเชื้อโควิดหรือเจ็บป่วยทั่วไป
ค่ะ
เช่นบางคนก็เป็นเนื้องอกในสมองอะไรประมาณเนี้ยก็หมอให้หยุดหมอให้หยุดด้วยแล้วก็บางคนก็สมมติเป็นเนื้องอกในสมองเนี่ยก็จะไปแอดมิดนอนในโรงพยาบาลก่อนบางคนนะคะก็ไปแอดมิดนอนในโรงพยาบาลแล้วก็หลังจากนั้นแพทย์ให้กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านถ้าเป็นเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้ากรณีนอนในโรงพยาบาลผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสำนักงานประกันสังคมเราจะจ่ายค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลให้อัตราวันละสามร้อยบาทตามใบรับรองแพทย์
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังจากนั้นพอเขากลับมาพักฟื้นที่บ้านเราก็จะจ่ายให้วันละสองร้อยบาท
ค่ะ
ตามใบรับรองแพทย์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะนี่คือเงื่อนไขของอ่ามาตราสี่สิบนะคะมาตราสี่สิบก็
ค่ะ ถ้าถ้าเขา ถ้าเขา
ค่ะ
การติดเชื้อนี่ตรวจด้วย เอ ที เค ก็มีสิทธิ์
ใช่ ก็ได้
ขาดรายได้ ด
ใช่ค่ะ
เอ่อ กรณีขาดรายได้ได้ ใบรับรองแพทย์เนี่ยมีการกำหนดรายละเอียดไหมคะ ต้องเป็นใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยใครแบบไหนยังไงคะ
อ่าใบรับรองแพทย์
ค่ะ
ใบรับรองแพทย์
ค่ะ
ออกโดยโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนก็แล้วแต่หรือ
ค่ะ
รพสตหรือสถานเอ่ออะไรนะเขาเรียก
ค่ะ
สถานีอนามัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเป็นคลินิกชุมชนโดยเป็นเครือข่ายของรพสตหรือเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลรัฐประมาณนี้อันนี้จะได้จะเบิกได้แต่มันก็จะมีบางบางแห่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่ผู้ประกันตนไปยื่นใบรับรองแพทย์มาเป็นของคลินิกเอกชน
ค่ะ
เช่นคลินิกเอกชนเป็นจะบุมาสมมติว่าเป็นคลินิกเวชกรรม
ค่ะ ค่ะ
healthcare อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่าลักษณะแบบเนี้ยเขาจะเป็นคลินิกเอกชนซึ่งไม่ได้เป็นเครือข่ายของโรงพยาบาล main ก็คือโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาไว้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเครือข่ายตรงนี้เนี่ย
อา
จะไม่มีสิทธิ์เบิกนะคะเพราะว่าไม่ได้เข้าข่ายตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ อคือแสดงว่าประเด็นนี้อาจจะต้องแยกคนละส่วนกับเรื่องกรณีการ
แล้วก็ ไม่
เช่น บางคนอาจจะไปตรวจหาเชื้อโควิดด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ แล็บ แล็บซึ่งได้รับรองโดย เอ่อ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ เขาก็ไปตรวจมาและผลปรากฏว่าติด แต่คุณยังต้องไปขอใบรับรองแพทย์ตามกำหนดอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐเอกชนรพตามหลักเกณฑ์อีกถึงจะเอามาเบิกประกันสังคม
ใช่ตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานประกันสังคมด้วยใช่
อันนี้มันจะ มันจะไม่เหมือนกันถูกไหมคะ นะคะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอืม
เพราะว่าบางบางบางคนเนี่ยอาจจะมีหลายสิทธิ์ใช่ไหมคะมีสิทธิประกันชีวิตมีสิทธิประกันสังคมมีสิทธิข้าราชการอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็จะมีหลายสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าบางบางบางคนที่มีสิทธิประกันชีวิตด้วยเขาก็ไม่ไม่ไม่ฟิกมากว่าจะต้องเป็นใบแพทย์แบบไหนแต่ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเราจะเน้นในเรื่องของ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ใบรับรองแพทย์ที่ออกโดย
อืม
เครือข่ายของ
อืม
โรงพยาบาลเมนเช่น
ค่ะ
อนามัยรพสตหรือโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้งหมดจะเบิกได้เป็นคลินิกในเครือข่ายของโรงพยาบาลเมนก็ได้แต่ถ้าเป็นเหมือนที่พี่บอกก็คือถ้าเป็น
อืม ค่ะ
คลินิกเอกชนที่ออกมาเปิดเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเฉพาะทางเขาเนี้ยจะไม่ได้อันนี้อันนี้มันไม่ไม่เข้าข่ายตามหลักเกณฑ์ตามประกาศของสำนักงานประกันสังคมก็จะจะเบิกไม่ได้เนาะซึ่งก็ก็ตอนนี้มีผู้ประกันตนก็มายื่นอยู่สี่ห้ารายเหมือนกันซึ่งเราต้องปฏิเสธไปค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ แซะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพื่อ แล้วก็ให้เขาอาจจะเอาผลนี้แหละ ก็ไปหา เขาเรียกอะไรค่ะ ไป ไป เอ่อ ใช้แบบรับรอง
ต้อง
เอ่อ ใบรับรองแพทย์ตาม
ใช่
ตามที่กำหนดที่ประกันสังคมสามารถจะมาเบิกได้ อย่างงี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าไม่นอนโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ กักตัวอยู่ที่บ้าน อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนพวกเอ่อ
ค่ะ
เจอ แจกจบ หรือ Home I ก็แล้วแต่เนี่ย ของประกันสังคมมาตราสี่สิบ
ค่ะ
จะได้วันละเท่าไรคะ ค่ะ
เอ่อถ้าไม่นอนโรงพยาบาลวันละสองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะคะ
ถ้านอนโรงพยาบาลวันละสามร้อย
ค่ะค่ะ
อ่า ถ้าสมมติว่านอนโรงพยาบาลมันก็จะมีแยกกลุ่มอีกนะคะว่า
ค่ะ
ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ เป็นเอ่อจะมีทางเลือกอยู่สามทางเลือกก็คือ ถ้าคุณจ่ายเดือนละเจ็ดสิบบาทกับเดือนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสิทธิประโยชน์ของเขาที่ได้รับก็คือเงินทดแทนการขาดรายได้ปีละไม่เกินสามสิบวัน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทางเลือกสามที่เขาจ่ายเดือนละสามร้อยบาท เอ่อเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมปีละเก้าสิบวัน
อื
เพราะฉะนั้นแต่ละผู้ประกันตนแต่ละคนสิทธิ์จะไม่เหมือนกันบางคนอ้าวทำไมฉันได้เยอะจังทำไมฉันได้น้อยจังอ่ะประมาณเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าเราอยู่ในข่ายของมาตราอยู่ในกลุ่มของกลุ่มไหนของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกไหนว่างั้นเถอะค่ะทางเลือกไหนอ่าบางคนก็ได้ทางเลือกสามเขาก็ได้มีสิทธิ์ได้เก้าสิบวันบางคนก็
ม ค่ะ อา ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
สามสิบวันจ่ายคราวเดียวจบ
ค่ะ
ก็เหมือนเมื่อเมื่อเช้าพี่ก็วินิจฉัยเคสไปเคสหนึ่งเขาเป็นลักษณะเป็นเอ่อเชื้อลงปอดซึ่งซึ่งแพทย์ก็ให้หยุดพักรักษาตัวประมาณนอนโรงพยาบาลประมาณแปดวันเขาก็ได้ในส่วนของแปดวันนั้นแล้วก็ส่วนที่กักตัวอีกก็ประมาณเขาให้หยุดพักอีกประมาณห้าสิบวัน
อืม อืม ค่ะ
พอห้าสิบวันเนี่ยระบบมันจะตัดแค่สามสิบวันทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทเพราะฉะนั้นเงินทดแทนของเขาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะได้แค่สามสิบวันแต่ในใบแพทย์อาจจะออกยาวไปห้าสิบวันหกสิบวันก็แล้วแต่แต่ระบบของเราก็ตัดแค่สามสิบวัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบางคนเนี่ย
หรือ ค่ะ
ค่ะอาถามไหมค่ะ
ค่ะหรือถ้าเขาติด สอง รอบนะคะ ก็
อ่าค่ะก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะคะแต่
ก็เหมือนกันถ้าติดสองรอบใช่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าติดสมมติว่าติดสองรอบรอบที่แล้วอ่ารับไปแล้วสิบห้าวัน
อืม
ก็รอบเออเอ่อไทยพาณิชย์อ่าของมาตราสามสิบเก้าเนี่ยธนาคารจะกว้างขึ้นก็คือได้หลายธนาคารมากขึ้นอ่าในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้มาตราสามสิบเก้าเราจ่ายวันละแปดสิบบาท
ค่ะ
นะคะวันละจ่ายวันละสามอ่าแปดสิบบาทไม่จำกัดว่าจะนอนหรือไม่นอนโรงพยาบาลเราไม่เกี่ยวเราจ่ายแปดสิบบาทเหมาไปเลยแปดสิบบาทตามตามอัตราที่แพทย์กำหนดปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่การจ่ายเงินของเขาก็จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนเขาก็ต้องมีเงินสมทบไม่น้อยกว่าสามเดือนเหมือนกันของมาตราสี่สิบมาสามเดือนเหมือนกันแต่ในสี่เดือนใช่ไหมคะอันนี้มาตราสามสิบเก้าเนี่ยสามเดือนในสิบห้าเดือน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ ยื่นได้เหมือนกันจะกี่ครั้งก็ได้ค่ะปีละไม่เกินเก้าสิบเอ้ยปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ ค่ะ อา
อ่านี่มาตราสามสิบเก้านะคะมาตราสามสิบเก้านี่ไม่ค่อย
ค่ะ
fix มากเรื่องใบแพทย์ก็ไม่ค่อยไม่ค่อย fix เท่าไหร่แต่แต่ถ้าเป็นคลินิกเอกชนเหมือนที่พี่นำเรียนเมื่อกี้ไปค่ะมันก็จะคล้ายๆกับของมาตราสี่สิบก็คือถ้าเป็นคลินิกเอกชนล้วนๆเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันเราจะให้ของกลุ่มรัฐซะมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นโรงพยาบาลเป็นสถานสถานพยาบาลขนาดใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะได้เหมือนกันอ่านี่มาตราสามสิบเก้านะคะ
ค่ะ อ๋อ อืม อืม ค่ะ
แต่มาตราสามสิบสามในส่วนของมาตราสามสิบสามมันจะมีหลักเกณฑ์อยู่นิดนึงนะคะว่ามาตราสามสิบสามถ้าเป็นกลุ่มของผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
อ่านะคะถ้าเป็นกลุ่มของกลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยเอ่อเขาผู้ประกันตนรายนั้นจะต้องใช้สิทธิ์ลาป่วยกับนายจ้างสามสิบวันแรกตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานสามสิบวันแรกต้องยื่นใช้สิทธิ์ลาป่วยกับนายจ้างก่อนโดยนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้กับเขา
อืม อืม
ประมาณนั้นอ่าคือตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก็คือ
อืม เพราะว่านี่คือสิทธิ์ของแรงงานมีอยู่เรื่องของลาป่วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะอืมค่ะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ลาป่วยให้ครบสามสิบวันก่อน
ค่ะ
ในใบแพทย์เนี่ยบางคนอาจจะใบแพทย์อาจจะให้หยุดแค่สิบห้าวัน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปใช้สิทธิ์ลาป่วยกับนายจ้างสิบห้าวัน
ค่ะ
เสร็จแล้วอ่ารอบที่หนึ่งติดเชื้อไปหายไปสักสามเดือนอ่ะมาติดใหม่รอบที่สอง เขาก็ยังต้องใช้สิทธิ์ลาป่วยกับนายจ้างอีกสิบห้าวันให้ครบสามสิบวันก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นถ้าครบสามสิบวันไปแล้วส่วนที่เกินที่ติดเชื้อสมมติว่ามีการติดเชื้อรอบที่สามติดเชื้อรอบที่สี่เป็นต้นไปเขาก็ต้องมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมเขาจะต้องเอาใบแพทย์กลับใบสมุดบัญชีธนาคารใบแพทย์ฉบับจริงมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมเราก็จะจ่ายค่าชดเชยการขาดรายได้ให้เขาในอัตราวันเออในอัตรา
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างของเขา
อา
ตามใบแพทย์ที่หยุดงาน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แสดงประกันสังคมจะมีการตรวจสอบไปที่นายจ้างไหมคะว่า
ค่ะ
มีลูกจ้าง
อ่าเอ่อกรณีที
ขอเบิกส่วนนี้มา
่
เขาได้ใช้สิทธิ์ลาป่วยไปแล้วครบหรือเปล่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มีการตรวจสอบไปที่นายจ้างไหมคะกรณีมาตรา
มีมีใช่ค่ะ
สามสาม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
เอ่อมาตราสามสิบสามคนที่เอ่อใช้สิทธิลาป่วยกับนายจ้างครบนายจ้างต้องออกหนังสือรับรองมาให้ว่านายกนายขอมีการลาป่วยกับนายจ้างครบแล้วสามสิบวันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เราจะให้นายจ้างแนบสถิติบลามาด้วยพร้อมกับหนังสือรับรองฉบับนั้นว่าโอเคบริษัทกอไก่รับรองให้นายขอไข่
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ใช้สิทธิลาป่วยไปได้สามสิบวันตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้หลักฐานตัวนั้นแหละแนบกับเคสที่ผู้ประกันตนมายื่นอ๋อโอเคคนนี้ยื่นครบแล้วกับนายจ้างเราก็จะจ่ายต่อในส่วนที่เหลือไปแต่ถ้าเกิดไม่ครบคุณต้องไปคุณมาจะมาอ้างว่าผมครบแล้วไม่ได้มาอ้างลอยๆไม่ได้คุณจะต้องมีหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ว่า
อืม อา
โอเคครบถ้วนนายจ้างรับรองมาแล้วก็เราก็จะตรวจสอบนายจ้างอีกนะว่าเอกสารที่นายจ้างเซ็นมาเป็นคนเดียวกันกับที่นายจ้างที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสังคมหรือผู้ที่รับมอบอำนาจจากสำนักงานสังคมให้เซ็นเอกสารฉบับนั้นถ้าเป็นคนละคนกันแสดงว่าคุณมีการออกเอกสารเท็จ
อืม
ก็ไม่ได้อ่าใช่ค่ะใช่มันก็ตรวจสอบหลายหลายระบบอะค่ะใช่
ค่ะค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นลูกจ้างรายวันที่
เสร็จแล้วอันนี้ ค่ะ
เอ่อ หยุดงาน ก็คือไม่ได้ค่าจ้าง อันนี้เขา เขาจะได้สิทธิ์ไหมคะ?
เหมือนกันค่ะใช้สิทธิ์เหมือนกันรายวันหรือรายเดือนไม่เกี่ยวกันใช้สิทธิ์เหมือนกันถ้าเขาเป็นมาตราสามสิบสามใช้สิทธิ์เหมือนกันเลยก็คือคุณจะต้องเอ่อมาตราสามสิบสามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายวันหรือรายเดือนถือเป็นลูกจ้างในระบบประกันสังคมเขาจะต้องได้รับสวัสดิการเหมือนกันได้รับการเงื่อนไขเหมือนกับลูกจ้างรายเดือนรายวันก็เหมือนกันเพียงแต่ถ้าเขาเข้าใจเออเขารับค่าจ้างเป็นรายวันฉันเองใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ อืม อืม ค่ะ
สิทธิ์เรื่องของเงื่อนไขการลาป่วยอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะใช้สิทธิ์เหมือนกับลูกจ้างรายเดือนเหมือนกันเลย
อ๋อ
อ่านี่คือของกลุ่มของผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อนะคะมาตราสามสิบสามที่ติดเชื้อแต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งของมาตราสามสิบสามที่ไม่ได้ติดเชื้อคือไปไปสัมผัสผู้ติดเชื้อมาว่างั้นเถอะสมมติว่าคนในครอบครัวติดเชื้อแต่ตัวเองก็อยู่ในอยู่ในครอบครัวเดียวกับผู้ติดเชื้อนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเองก็ไม่ได้ติดเชื้อตัวเองไปตรวจเอ่อ เอ ที เค แล้วไปตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วประมาณนี้อ่าไม่ติดเชื้อผลเป็นลบ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยกรณีเอ่อกักตัว
ค่ะ
แค่สิทธิกรณีกักตัวแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นกรณีเจ็บป่วยเนาะอันนี้จะเป็นกรณีว่างงาน
อืม อื
ว่างงานในสิทธิ์ของการเจ็บป่วยในสิทธิ์ของเอ่อกักตัว
ม ค่ะ
กรณีที่ลูกมาตราสามสิบสามที่ถูกกักตัวเขาจะต้องยื่นใช้สิทธิกรณีว่างงานโดยนายจ้างจะต้องมีหน้าที่ยื่นข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานประกันสังคมก็คือระบบ
ค่ะ
e-service
ค่ะ
อ่ายื่นเข้าไปในระบบว่านายกอไก่ถูกกักตัวที่เท่านี้เท่านี้โดยจะต้องมีใบแพทย์กรอกให้เรียบร้อยว่าเขาถูกกักตัววันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เจ้าพนักงานควบคุมโรคจะต้องเป็นคนออกหนังสือรับรองว่านายกอไก่ถูกกักตัววันที่เท่านี้ถึงเท่านี้เนื่องจากสัมผัสผู้ติดเชื้อเราก็จะให้นายจ้างยื่นข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปแล้วหลังจากนั้น
อืม อืม
ผู้ประกันตนจะต้องเอาเอกสารฉบับจริงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมายื่นกับสำนักงานประกันสังคมเราก็จะจ่ายค่าชดเชยให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างตาม
อ๋อค่ะ
ตาม ระยะเวลาที่ที่แพทย์ให้กักตัวซึ่งในส่วนของการกักตัวเนี่ยเขาจะไม่เกินสิบสี่วัน
ค่ะ ค่ะ
ล็อกระบบมันจะล็อกแค่สิบสี่วันเพราะฉะนั้นเขาจะมีสิทธิ์เบิกได้แค่สิบสี่วันแต่บางทีนายจ้างก็แค่รับรองมาแค่สิบวันอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะจ่ายตามหลักฐานที่นายจ้างยื่นมาค่ะซึ่งซึ่งจะต้องตรงกัน
แต่ว่าเช่นเช่นเดียวกัน ถ้าถึงแม้เขาจะมีความเสี่ยงและกักตัว แล้วถ้านายจ้างไม่ได้หักเงิน เขายังได้เงินเดือนอะไรเหมือนเดิม สิทธิ์นี้คุณก็ไม่ต้องไปยื่นใช่ไหมคะค่ะอ๋อค่ะ
ใช่ถ้าสมมติ ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่าบางนายจ้างบางรายก็เอ่อจ่ายเงินให้จับค่าให้กับลูกจ้างไปเต็มเดือนแต่ลืมคิดไปว่าลูกจ้างถูกกักตัวไปสิบสี่วันบางคนนายจ้างบางรายก็ใจดีเนาะไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ลูกจ้างมายื่นสิทธิประกันสังคมก็จ่ายค่าจ้างให้เต็มอัตราไปเลยซึ่งซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างรายเดือนซึ่งนายจ้างก็
ค่ะ อา อะฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จ่ายเต็มเต็มเดือนไปเต็มเดือนไปเสร็จแล้วก็พอผู้ประกันตนเข้ามายื่นใช้สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าอ้าวนายจ้างจ่ายค่าจ้างเต็มเดือนในเดือนที่คุณใช้สิทธิ์นี่
อา คุณก็ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะปฏิเสธไปใช่ใช่ค่ะใช่
ๆ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าคุณเป็นลูกจ้างรายวันช่วงกักตัว
ค่ะ
กระทบกับรายได้ของคุณ
ค่ะ
คุณก็ไม่ได้รายได้ก็สามารถ
ค่ะ
ก็ให้มายื่นนะคะกรณียื่นเบิกกรณีว่างงานได้
ยื่นเบิกได้ที่สำนักงานประกันสังคม
โดยให้ แต่ว่าเริ่มต้นต้อง
ใช่ค่ะใช่
ต้องนายจ้างเป็นผู้ดำเนินการใช่ไหมคะ? ค่ะ
ใช่ค่ะใช่นายจ้างจะต้องมีหน้าที่ยื่นแบบฟอร์มข้อมูลเข้าไปในระบบอิเล็กทรอนิกส์เสร็จแล้วแนบไฟล์แนบไฟล์ใบแพทย์แนบไฟล์แบบฟอร์มคำขอแนบไฟล์
อืม
book bank แล้วก็แนบเข้าไปในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดและก็หลังจากนั้นเอกสารฉบับจริงก็ผู้ประกันตนหรือนายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจก็ต้องมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะตรวจสอบในระบบอีกครั้งหนึ่งว่าในระบบกับ paper ที่ยื่นมาตรงกันไหมอ้าวถ้าตรงกันก็วินิจฉัยจ่ายถ้าไม่ตรงกันก็เราก็จะตีคืนกลับไปให้ผู้ให้นายจ้างว่าอ่าคุณคุณยื่นมาผิดแบบนะคุณยื่นมาไม่ถูกต้องดำเนินการใหม่อ่าประมาณนี้ค่ะ
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ งั้นตอน
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ประกันตนที่ยื่นมาดูเหมือนจะยื่น เอ่อ มาตราไหนที่ยื่นมาเยอะ แล้ว แล้วยังเจอความไม่เข้าใจ หรือ หรือยังมีปัญหาตรงไหนบ้างคะหัวห่น้าคะค่ะจะได้ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งจะได้เป็น
เอ อตอนนี้เนี่ย ของ
เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นเคสนะคะ ให้ ให้คนอื่นด้วยนี่นะคะ ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของมาตราสามสิบสามเนี่ยตอนเนี้ยซบเซาลงไปแล้ว คือไม่ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะแล้วอ่าจะเยอะช่วงปีที่แล้วกับกับปีหกสามมันจะค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
ปีหกสี่เนี่ยน้อยลง ปีหกห้าเนี่ยตั้งแต่มกรามาถึงช่วงเนี้ยจะจะน้อยลงมาก
ค่ะ
แต่มสี่สิบเนี่ยมาตราสี่สิบเยอะมาก
ค่ะ
เยอะจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
วันละเกือบห้าร้อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์อ่ะวันละสี่ร้อยกว่าเคสห้าร้อยกว่าเคส
มาตราสี่สิบค่ะ อา ค่ะ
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 อาทิตย์หนึ่งเกือบสามพันเคสอ่ะแต่พอ
อ๋อ
วันนี้เฉพาะวันนี้วันวันนี้วันแรกของอาทิตย์นี้ประมาณเกือบสี่ร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ เอ่อตรงไหนบ้างที่ยังมัน
อืมซึ่งตัวเลขจะค่อนข้างเยอะ
มันยังมีปัญหาอยู่คะ เอ่อ ในการยื่นหรือว่าข้อความ เอ่อข้อข้อมูลอะไรที่
เอ่อการยื่นจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะแต่ว่าเอ่อที่เป็นประเด็นอยู่เนื่องจากว่าผู้ประกันตนเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ที่จะยื่นเขาก็ยื่นมาทั้งหมดโดยที่ว่าลืมดูสิทธิ์ของตัวเองไปว่าตัวเองได้จ่ายเงิน
ค่ะอา อืม ค่ะ กี่งวด
ครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะๆ
บางคนก็เห็นตัวเองติดเชื้อตัวเองก็คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ก็จะยื่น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 เข้ามาแต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสิทธิ์อ้าวสิทธิ์ไม่ครบอ่าก็
อืม อืม
เราก็จะต้องปฏิเสธไปก็แจ้งหนังสือแจ้งผลไปว่าคุณไม่มีสิทธิ์แต่บางคนเขาก็เขาก็จะกลับเข้ามาสงสัยอีกว่าเอาทำไมสิทธิ์ไม่ครบเพราะเขาจ่ายมาตลอดเขาก็จะเข้ามาติดต่อว่าทำไมเขาไม่มีสิทธิ์เขาไม่ได้สิทธิ์ตรงไหนเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาปริ้นข้อมูลให้เขาดูว่านี่ไงของคุณฟันหลอไปหลายซี่นะช่วงเนี้ยช่วงนี้ช่วงช่วง
ค่ะ อา อ๋อ
ช่วงที่คุณเจ็บป่วยเนี่ยคุณไม่ได้ส่งเงินสมทบมาเลยแต่คุณมีการส่งเงินมาก่อนหน้านี้ใช่มันได้อยู่แต่ว่าในช่วงที่คุณจะเกิดสิทธิ์เนี่ย
อืม แต่มาฟันหลอช่วงช่วงที่เป็นข้อกำหนดเนี่ยนะคะ สามใน สี่เดือนเนี่ยนะคะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่ปรากฏว่าพอพอช่วงที่เอ่อเขาจะใช้สิทธิ์ขึ้นมาแล้วสิทธิ์ไม่ครบเนี่ยเขาจะอ๋อเขาถึงบางอ้อค่ะบางคนก็อ๋อลืมไปว่าอ้าวลืมจ่ายโน่นนี่นั่นจะขอจ่ายย้อนหลังได้หรือไม่
อ๋อค่ะค่ะ อืม ม อาไม่ได้
ซึ่งมันจ่ายย้อนหลังไม่ได้ใช่
อืมค่ะ เรื่องหลักฐานล่ะคะ
ใช่ค่ะใช่
มีปัญหาไหมคะ เรื่องหลักฐานประกอบการยื่น?
หลักฐานตอนนี้เนี่ยซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่นิดนิดหน่อยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มผู้ประกันตนเริ่มเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมเองเราก็มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก ผ่าน
ค่ะ
กลุ่มบวรต่างๆเนี่ยซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตนเขารู้สิทธิ์มากขึ้นว่าเขาจะต้องไปขอใบรับรองแพทย์จากหน่วยงานไหนหน่วยงานไหนประมาณนี้ซึ่งตอนนี้น่ะปัญหาเรื่องเอกสารตรงนี้จะจะไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะเยอะ ในเรื่องของสิทธิ์ที่จะไม่ครบจะมากกว่าตรงนี้ค่ะ
อา อ๋อค่ะ
ใช่
ค่ะ อ๋อน่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะแต่ก็เลย
เรื่องบางคนคือถ้าคุณส่งทุกเดือนนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ไม่มีฟันหลอเลย มัน มัน มันยังไงก็ไม่น่า
ใช่
ไม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้า
ค่ะใช่ค่ะ
หลอบางซี่ อะไรอย่างเงี้ย บังเอิญว่าไปหลอ อยู่ในจุดที่ทำให้สิ ให้คุณสมบัติคุณไม่ครบนี่ก็คือไม่ได้นะคะค่ะ
ค่ะ หลอสองซี่ไม่ได้เลยค่ะคุณอรุณรัตน์เช่นสมมติว่าเอ่อเราเราจะใช้สิทธิ์เดือนมีนาเนี่ยเราจะหลอสองซี่ไม่ได้เลยก็คือ
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ
กุมภามกราเนี่ยหลอไม่ได้เลยก็คือกุมภาหลอได้นะมกราธันวาพฤศจิกาเนี่ยห้ามหลอเลยหลอไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
สิทธิ์คุณจะไม่ครบ
อื
คือในสี่เดือนเนี่ยคุณจะหลอได้แค่ฟันซี่หายไปได้แค่ซี่เดียว
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นมาตราสี่สิบเนี่ยจะค่อนข้างที่จะฟิกในเรื่องของเงินสมทบมากเขาจะคือมันจะไม่ยาวเหมือนของมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าใช่
ค่ะ อืม มาตราสามเก้า สามสิบเก้ายังยาวนะคะ อะ
ของเขาอันนู้นจะยาวเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้แต่มาตราสี่สิบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นระบบของผู้ประกันตนที่สมัครใจคุณจะ
ค่ะ
อยู่ก็อยู่คุณไม่อยู่ก็ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าคุณจะต้องการใช้สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องมีครบตามเงื่อนไข
ค่ะ
ไม่ว่าเฉพาะกรณีเจ็บป่วยนะคะกรณีเสียชีวิตกรณีทุพพลภาพกรณีบำเหน็จบำนาญแบบเนี้ยก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องรู้สิทธิ์ของเราด้วยผู้ประกันตนบางคนก็ไม่รู้สิทธิ์ก็เออมายื่นแต่เขาก็เออเราก็เข้าใจเนาะบาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้ประกันตนบางคนก็ต้องทำมาหากินเช้าค่ำอะไรประมาณเนี้ยบางทีอาจจะลืมไปว่าเออถึงเวลาส่งเงินแล้ว
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องของเงินสมทบเนี่ยพี่อยากจะนำเรียนว่าถ้าคนที่
ค่ะ
พอจะมีกำลังจ่าย
ค่ะ
เราก็อาจจะสำรองจ่ายล่วงหน้าไปได้
อืม ค่ะค่ะค่ะ
สำรองจ่ายล่วงหน้าไปก่อนสักสองสามเดือนล่วงหน้าไปอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการเกิดสิทธิ์เนี่ยมันก็ต้องดูเป็นช่วงๆเนาะไม่ใช่ว่าเราจ่ายล่วงหน้าไปแล้วเราจะใช้สิทธิ์เบิกล่วงหน้าได้ไม่ใช่
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็ต้องดูเป็นเป็นเป็นเคสเคสไปเหมือนกันค่ะ
มีคำถามนะคะ ฝากถามเอาไว้บอกว่า
ค่ะ
เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบมาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ งวด ฐานเงินเดือน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปัจจุบันอายุ
ค่ะ
ห้าสิบสาม แต่ออกจากงานมาแล้วเกิน หก เดือนแล้วนะคะ จะทำอย่างไรบ้างถึงจะได้รับเป็นเงินบำนาญค่ะ
ค่ะ
อยากได้เงินบำนาญ
เอ
เงินส่มทบ
อ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ งวด เงินเดือนสุด่ท้ายหมื่นห้าพัน
เอ อเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเงินสมทบร้อยหกสิบสี่เดือน
ออกจากงานมาแล้วเกิน หกเดือนอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
อ่ามันจะเป็นเรื่องของบำเหน็จ
ค่ะ
บำเหน็จชราภาพนะคะ
ค่ะ
บำเหน็จชราภาพกฎหมายกำหนดว่าผู้ประกันตนรายนั้นจะมีหลักเกณฑ์การยื่นขอรับบำเหน็จชราภาพก็คือหนึ่ง
ค่ะ
ต้องเป็นผู้ประกันตนที่มีอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไป
ค่ะ
นะคะอันที่สองสถานะจะต้องลาออกกับนายจ้างรายสุดท้าย
ค่ะ
ไม่ใช่รายสุดท้ายก็คือรายล่าสุดนะคะ
ค่ะ
จะต้องสถานะลาออกแล้วนะคะแล้วก็กรณีที่จะรับบำเหน็จก็คือเงินสมทบ
ค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอันเนี้ยจะจะเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ
อ่าแต่เจ้าตัวอยากได้บำนาญเจ้าตัวอยากได้บำนาญค่ะค่ะ
แต่เคสนี้ถ้าเขาจะเอารับบำนาญเขายังรับไม่ได้เนื่องจากว่าเงินสมทบยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบงวด
อืม
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะคะจะเป็นเงินบำเหน็จได้อย่างเดียว
ค่ะค่ะ เอ่อ
อ่าถ้าเขาอายุห้าสิบสี่ใช่ไหมคะอายุห้าสิบสี่เนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปทำงานกับนายจ้าง
ค่ะ อา
รายใหม่ ได้อยู่
อา
อีกยาวๆสมมติว่าเขาทำไปอีกสักหกปีอ่าหกปีเนี่ยสิบสองสิบสองหกเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
เจ็ดสิบสองงวดใช่ไหมคะเจ็ดสิบสองบวกกับร้อยหกสิบสี่ก็อ่าสองร้อยกว่างวดละเขาก็จะได้รับบำนาญแต่การรับบำนาญเนี่ยสถานะของเขาก็คืออ่าก็คือลาออกอายุ
ค่ะ ค่ะ อืม
ห้าสิบห้าปีขึ้นแล้วก็ไม่ทำงานที่ไหนอีกแล้วอ่านี่คือกรณีลาออกและก็มีเงินสมทบไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน
อืม ค่ะ ง่าย ๆ ก็คือถ้า
แต่เคส
ถ้าจะต้องการเงินบำนาญ ก็คือต้องกลับเข้าไปทำงาน แล้วก็ท
ใช่ต้องให้ได้เงินสมทบจะต้องมีครบร้อยแปด
ทำงานเพื่อให้ได้เงินสมทบ ร้อยแปดสิบ งวด ก็คืออันนี้ขาด่ไป
ใช
สิบหก งวด สิบหก งวดก็ปีกว่า
ใช่
ๆ นะคะแล้วก็ต้อง
ใช่คือแล้วแต่เราค่ะถ้าเราใช่ถ้าเราจะ
เอ่อ ถ้าจะกลับเข้าไปทำงาน ก็คือสมัครงานใหม่ แล้วก็ให้ได้เงินเดือน อ่า เนี่ยค่ะหมื่นห้า
ใช
เพื่อจะได้
่
เขาเรียกคะ ยอดคำนวณมันจะได้เหมือนเดิม ถูกไหมคะ ถ้างั้นก็คือ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาลาออกจากงานเกินหกเดือนมาแล้วใช่ไหมคะจะสมัครมาตราสามสิบเก้าก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้องกลับเข้าไปเป็นมาตราสามสิบสามอย่างเดียว
อืม
ซึ่งการกลับเข้าเป็นมาตราสามสิบสามคุณจะต้องกลับเข้าไปไม่อายุไม่เกินหกสิบปี
อ๋อ การกลับเข้าไปไม่ ไม่เกิน หกสิบนะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ใช่การกลับเข้าไปคุณจะกลับเข้าไปตอนไหนก็ได้แต่ต้องไม่เกินหกสิบปี
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะกลับเข้าไปตอนตอนนี้ตอนนี้อายุห้าสิบสี่
ห้าสิบห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
แล้ว
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ?
อ่าอ่าสมมติว่าห้าสิบสี่เราก็จะกลับเข้าไปได้ค่ะห้าสิบสี่ห้าสิบห้าไปจนถึงห้าสิบเก้าเรากลับเข้าไปได้เลยตอนไหนก็ได้แล้วเสร็จแล้วสมมติว่าเราเรากลับเข้าไปสักว่าอายุห้าสิบห้าเรากลับเข้าไปใหม่ก็เราก็เงินสมทบเราก็นับหนึ่งใหม่ของฐานฐานเงินฐานนายจ้างรายรายปัจจุบันนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็นับหนึ่งใหม่ส่ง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 ไปสักสิบหกงวดหรือยี่สิบงวดก็แล้วแต่ให้มันได้ร้อยแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ ร้อยแปดสิบ
อ่าค่ะ
อืมค่ะ
สมมติว่าอ่าพอร้อยแปดสิบแล้วบางคนก็เออทำงานต่อดีกว่ายังสนุกอยู่อะไรยังมีกำลังแรงกายกำลังใจทำงานอยู่ก็ส่งไปเรื่อยๆได้ค่ะเหมือนกัน
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าโอ้เราไม่ไหวแล้วหกสิบห้าแล้วเราก็
เออ ค่ะ
ขอขอหยุดตัวเองดีกว่าแล้วก็มายื่นยื่นรับ
ค่ะ
บำนาญได้ค่ะเป็นบำนาญไปเลยทีนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ ถ้าเป็นอย่างงี้ล่ะคะหรือมันจะแยกกันนะคะ
แต่แต่เงิน ค่ะ ค่ะ
อาจ อ ค ย คสมมุติว่า
ค่ะ
อะ ตอนนี้คือลาออกจาก คือเป็นมาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้แล้ว เพราะเลย หก เดือนแล้ว ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างงั้นไปเป็นมาตรา
ค่ะ
สี่สิบ มันบอกว่า อะ ถ้าอย่างงั้นฉันไปเป็นมาตรา สี่สิบ เพื่อบวกเพิ่มให้ได้ ร้อยแปดสิบ อันนี้มัน มันคนละอย่างกัน
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะมันคนละมาตรากันนะคะ
คนละมาตรากันค่ะมันจะ ใช่มันคนละฐานเงินเดือนมัน
มันเอามามันไม่ได้เอามารวมกันนะคะค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อืม
ต้องต้องถ้าเขาจะเอาบำนาญก็เหมือนที่พี่บอกก็คือจะต้องกลับเข้าเป็นมาตราสามสิบสามเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่สิบก็คือสี่สิบก็คือเขาก็
ค่ะ
ว่ากันไปต่างหากของเขาก็คือเขาก็จะมันจะมันจะมาใช้ในคนคนเดียวกันสองมาตราไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้น
อืมสองเป็นผู้กันตนสองสองมาตราในกฎหมายเดียวกันไม่ได้
ค่ะ ถ้าจะได้บำนาญนี่ก็คือต้องกลับเข้าสู่มาตรา สามสิบสามนะคะอาทำงานกับนายจ้าง
สามสามทำงานกับนายจ้างอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็นับงวดให้ครบ
ใช่
ร้อยแปดสิบ งวดนะคะค่ะ
ใช่
อืมค่ะ
พอดีเคสนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเขา เอ่อลาออกจากงานยังไม่เกินหกเดือนเนี่ยก็จะแนะนำให้มามาตราสามสิบเก้าได้
ค่ะ ค่ะ
พอเราสมัครมาตราสามสิบเก้าเนี่ยเงินสมทบที่เราส่งไปมันก็จะพันยอดกับของเดิมที่มีอยู่มันก็จะบวกบวกบวกเพิ่มไปให้
อืม
แต่เนี่ยพอดีเขา
เกิน หกเดือนแล้ว
ลาออกเกินหกเดือนแล้วค่ะใช่
ค่ะ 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 เอาละค่ะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ หัวหน้าคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ